ไอ้กฎหมายรถเอียงที่ทดสอบเอียงเนี่ยปัจจุบันเราทดสอบเฉพาะรถใหม่ รถเก่าในตลาดเนี่ยเรายังไม่ได้เอามาไล่ทดสอบ ผมว่าก็อาจจะต้องเริ่มดูบ้างแล้วเหมือนกันเพราะหลักสำคัญที่สุดคือผมว่าจุดแตกต่างสำคัญระหว่างรถ2ชั้นกับรถชั้นเดียวก็คือจุดศูนย์ถ่วงนี่แหละ ถูกไหมว่าจุดศูนย์ถ่วงของรถเราจะสูงกว่ารถชั้นเดียวถ้ามันไปถึงจุดที่มันมีความเอียงมันก็โอกาสจะพลิกคว่ำ ได้ง่ายกว่าโอกาสที่มันจะเสียหลักอะไรมันก็อาจจะมีสูงกว่าตามหลักทั่วไปนะก็เหมือนรถสปอร์ตถ้ามันโหลดเตี้ยมันก็คว่ำยาก แล้วมันสูงหน่อยมันก็โอกาสคว่ำสูงขึ้นนั่นเอง แต่นี้ผมว่ามันก็มีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องด้วยเช่นความแข็งแรงของโครงรถ การพนักงานขับเป็นอย่างไรมีหลายอันเกี่ยวข้องกันเพราะฉะนั้นก็คือณบัดนี้ก็ไม่อยากให้เกิดความตื่นตระหนกนะผมคิดว่าทั้งหมดก็คือรวบรวมข้อมูลกันขนส่งบกต้องเป็นเจ้าภาพในการจัดคุยสรุปให้ชัดเจนว่าปัญหาอยู่ที่ไหนและแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ คืออย่าไปเหมาเข่งเอาอย่างอาจารย์สรุปมาว่าโครงรถมีปัญหารถ ผมอ่านใน report วันนี้ว่ารถ หลุดออกจากที่นั่ง ยึดไม่ดีอันนี้ไม่ใช่เกี่ยวรถสองชั้นเลยอันนี้ก็เป็นชั้นเดียวสองชั้น มันก็มีปัญหาเหมือนกันแล้วปัญหาบางอย่างเนี่ยมันเป็นปัญหาของทั้งสองอันไม่ใช่เฉพาะของรถสองชั้น ก็ต้องแยกประเด็นให้ดีนะครับผมคิดว่าก็คงผมว่าอย่าไปตื่นตระหนกนะไม่มีอะไรหรอกก็คือนั่งคุยกันหาข้อสรุปร่วมกันเอาข้อมูลที่เรามีแต่ผมว่าสำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะเพราะสุดท้ายมันคืออาชีพเราอะ อาชีพเราคือให้บริการประชาชนถูกไหมเพราะฉะนั้น ความปลอดภัยสำคัญ ถ้าเราไม่มีปัญหาเราไม่แก้ไขเราทนทนกันไปเนี่ยอนาคตเนี่ยเขาขาดความเชื่อมั่นเราจะยิ่งแย่กว่านี้นะครับผมว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ขนส่งทางบกต้องเป็นเจ้าภาพในการคุยกัน แต่ทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมีเหตุผลสนับสนุน และการแก้ไขเนี่ยมันต้องค่อยเป็นค่อยไปคือไม่ใช่แบบ โอ้มันต้องมีช่วงที่เป็นเหมือนทยอยทำปรับไปให้ความรู้ประชาชน อะไรเงี้ยนะผมว่าก็ต้องมีมาตรการไปผมคงลงรายละเอียดมากไม่ได้เพราะจริงแล้วก็มันเพิ่ง เริ่มสั่งการไปให้ศึกษานะ นั้นในขั้นตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรเราก็ต้องดูแลพวกเราเองด้วยนะครับรถที่เราประกอบการอยู่ผมคิดว่าเข็มขัดนิรภัยสำคัญ นะอย่างน้อยคาดไว้ก่อนใช่ป่ะเพราะรถถ้าเกิดมันพลิกคว่ำถ้าตัวยังติดอยู่เก้าอี้อยู่ก็ได้
ตึกเลย
ความรู้สึกตอนขับมัน
เอา
ตัวดีเลย
เวลามี ABS เราเบรกปุ๊บเนี่ยพอมัน คือความรู้สึกเราจะรู้สึกเลยว่า มันอยู่อ่ะ แต่เวลาไม่มี ABS เราจะรู้เลยว่ามัน จะไม่อยู่
อ๋อมันถลายไม่ได้มันถลายมันถลาย